อันนี้ล่าสุดเลยนำเข้าทั้งคันหรือว่า
อันนี้ประกอบที่
ประกอบที่ระยอง
ใช่ครับผม
โอ้โห นะฮะแสดงว่าราคานี่ต้องดีแน่ๆ
เด็ดแน่นอนครับผมภายในถ้าเข้าไปเปลี่ยนใหม่เลยเดี๋ยวพี่แมนลองเชิญเข้าไปดูไหมครับ
นะครับ อ่า อ่า
ไม่มีหัวเกียร์แล้ว
อ่า โอเคหายไป
ของเก่าจะเป็นหัวเกียร์สั้นๆ ใช่ไหมครับ อันนี้
กลายเป็นคริสตัล
ใช่ครับ
นะครับนี่
เราใส่ตัว M Sport Exhaust System ฉะนั้นเนี่ยมันจะให้เสียงที่ออกสปอร์ตมากขึ้น
อ๋อ
เวลาเรากดคันเร่งมันก็จะเพิ่มอรรถรส
นี่Bangkok Auto Salon ครับพาทุกท่านมาเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนั่นคือเจ้า The New X6 นะครับและเราอยู่กับพี่โอภาสนะครับพี่โอภาสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่แมนครับ สวัสดีครับ
เปลี่ยนกันอีกแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ All New
ไม่ได้เอานิว อันนี้ปรับให้ดูหน้าตาคมขึ้นหล่อขึ้น
ผมขึ้นหล่อขึ้น
ใช่ครับ
ก็คือ LCI นั่นเอง
ใช่ครับ
นะซึ่งอันนี้ล่าสุดเลยนำเข้าทั้งคันหรือว่า
อันนี้ประกอบที่
ประกอบที่ระยอง
ใช่ครับผม
โอ้โหนะฮะแสดงว่าราคานี่ต้องดีแน่ๆ
เด็ดแน่นอนครับผม
นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้าง
ได้ครับ ดูด้านหน้าก่อนเลยไหมครับพี่แมนถ้าด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมไปตรงพี่แมนก็คือ
นี่
ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ
โอ้โห สวยนะครับ
ก็ตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมเข้าไปนะครับ
เป็นหักเข้าไป
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามันพิเศษมันมีอะไร องศาที่ซ่อนไว้
จ้านะครับ โดยหลักการแล้วนะครับ ถ้าเราเอาเส้นขีดตรงนี้นะครับ ถ้าเราแบ่งครึ่งเนี่ย
ขีดตรงนี้ฮะ
มุมด้านในจะทำมุมประมาณ 30 องศา
โอ้โห ทำไมจะต้อง30
อันนี้ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกัน ผมก็เลยถามดีไซเนอร์ว่าถามว่า เอ๊ะทำไมต้องทำมุม 30 องศา เขาบอกว่าโดยหลักคณิตศาสตร์เนี่ย มุม 30 องศาเมื่อมาประกบกันเนี่ย
ฮะ
มันจะไม่แหลมเกินไป
อ่า
แล้วมันก็จะดูไม่มนจนเกินไป สอดรับกับตัวกันชนหน้าใหม่
อ่า
นะครับ ไฟหน้าจะดู slim มากขึ้น
เป็น LED
เป็น LED ครับ
นะครับแล้วก็สีฟ้านี่หมายถึง
ตัวไหนนะครับ
ไอ้สีฟ้า
มันเป็น cosmetic ในการทำให้มันดูไฟหน้าดูน่าสนใจมากขึ้นครับ
เพราะคันนี้เป็นระบบหรือว่า
เป็นตัวเบนซินครับผม
เบนซินล้วน
ใช่ใช้รหัส xDrive 40i
อ๋อ 40i นั่นเอง
ครับผม ตัวนี้เนี่ยแรงม้าอยู่ที่
ครับ
381 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดที่ 540 นิวตันเมตร ถามว่าสูงสุดนั้นหมายความว่าอะไร เรามีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามานั่นก็คือเป็นตัว Mild Hybrid
อ๋อ Mild Hybrid
ใช่ครับ
แต่ไม่เป็น plug-in
ไม่ใช่ plug-in ครับ ตัว Mild Hybrid ก็ช่วยให้การออกตัว
ออกตัวเลยดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับ
ตอนนี้
ก็เป็นดีไซน์กันชนแบบใหม่นะครับ
ช่องลมจริงหรือเปล่า จริง
ก็เป็นตัว Air Curtain นะครับ
Air Curtain นะครับซึ่งแล้วมันจะออกตรงนี้
ใช่ลมมันก็จะมาออกด้านหลังนะครับ
ด้านหลัง
ด้านหน้าตรงซุ้มล้อแล้วก็ ออกไปก็คือเพิ่ม Aerodynamic
ใช่
นะครับ
ล้อนี่โห
22 นิ้ว
22 นิ้ว
ใหญ่ไปไหน
ยังใหญ่ นะครับใหญ่มากๆ275 35 R 22แล้วดูคาลิเปอร์เด็กโอ้โห
ครับ สีแดงเลยนะครับ
อย่างใหญ่เลยลายล้อเปลี่ยน
ลายล้อ
ไหม
เหมือนเดิมครับผมใช่ครับ
เหมือนเดิม นะครับก็จะเป็น two-tone
ครับ
นะครับตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์เฉยๆครับผมให้ดูเหมือนเป็นครีบไม่ได้มีใช่ครับผม
ไม่มีช่องลม นะครับแล้วก็มีเครื่องหมาย M นะครับ
ใช่ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปจริงๆเนี่ยภายนอกเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า
อ๋อด้านหน้าที่จะเปลี่ยน
ใช่ครับผมด้านหลังจะยังคล้ายเดิมอยู่
คล้ายเดิม
แต่ภายในถ้าเข้าไปเปลี่ยนใหม่เลยเดี๋ยวพี่แมนลองเชิญเข้าไปดูนะครับ
มาดูจุดเปลี่ยนเขานะครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเจ้าตัว X6 ใหม่แล้วนะครับสตาร์ทเครื่องเลยนะ
ครับ ตัดเครื่องครับ
นี่สตาร์ทเครื่องตรงนี้มันคริสตัล นะครับ โอ้โห
จะสังเกตว่าภายในจะเปลี่ยนไปจากเดิม
เปลี่ยน
ตรงไหนครับผมนี่ครับไม่มีหัวเกียร์แล้ว
หัวเกียร์หายไป
ของเก่าจะเป็นหัวเกียร์สั้นๆใช่ไหมครับอันนี้
กลายเป็นคริสตัล
ใช่ครับ
นะครับนี่เป็นตัว
ทุกอย่างเนี่ยตรงนี้ยังเหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนตัวเกียร์
เกียร์เดิมเป็นอย่างนี้
นะ เกียร์เดิมเป็นแบบนี้เป็นแบบเหมือนจอยสติ๊กเราก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่
แต่
จอ
จอตอนนี้ได้
เปลี่ยนไหม
BMW Curve Display
เปลี่ยนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนครับผมของเดิมจะเป็นจอที่เป็น island ใช่ไหมครับเป็น2จออันนึงจะเป็นมาตรวัด
อ๋อ
อีกอันนึงจะเป็นตัวในส่วนของจอกลาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวรูปแบบของระบบการ
เปลี่ยนละ
operating system เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของที่เป็นOS 8 นะครับ
OS 8แล้ว
ใช่ครับนะครับ
curve เลยโอ้คมคมคมมากจอ
ใช่ครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูเมนูเพิ่มเติมได้นะครับ เมนูถ้าบอกว่าเอ๊ะมันดูไม่ถนัด เราสามารถ กดลากย้าย
อ๋อให้เป็นตัวใกล้ๆ
เหมือน widget ใช่ครับ บางทีเราชอบใช้เมนู หรือเราอยากจะจัดเมนูในเป็นรูปแบบของกลุ่ม
<laughs>
นะครับ เราสามารถทำได้หมด
ครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมด
ไม่ ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ไร้สาย
ไร้สายครับ wireless
นี่ก็เปลี่ยนนะ ใช่ไหม
นี่แหละครับผมนี่คือสิ่งถัดไปที่ผมกำลังจะพูดก็คือช่องแอร์หายไปไหนนะครับ
ช่องแอร์
ในส่วนของ ตัวช่องแอร์เนี่ยเราไม่เห็นแต่ มันอยู่ตรงนี้ครับด้านบนด้านล่างนี้
นี่ตรงนี้
คือดีไซน์จะ clean ขึ้น นะครับ แล้วเราจะปรับทิศทาง
สวิตช์นี่ก็เปลี่ยนนะ
ครับปรับทิศทางแบบนี้แทนขึ้นลง
อ๋อเป็นเหมือนรอบทิศทางเลยอ่ะ
ถ้า ใช่ครับ แล้วเราก็หมุนบิดมาเพื่อปิด
อ๋อหมุนปิดเปิด
ใช่ครับ เพื่อปิดและเปิด
โอ้ ดีไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ใช่ เราย้าย สวิตช์ต่างๆ ขึ้นไปอยู่บนหน้าจอแทน สมัยก่อนพี่แมนจะจำได้เราจะมีปุ่ม favorite button 1ถึง 8 ปุ่มตอนนี้
ก่อนต้องมี 1 2 3 4 favorite 1 ถึง 8 ไม่มีแล้ว
ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน
อยู่นี่แล้ว
เราสามารถเพิ่มได้ครับว่าวิจิตตรงนี้เราจะเพิ่มเป็นอะไรนะครับ สามารถเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณ 4-8 เมนู
แฟนคลับ BM ดั้งเดิมนี่อาจจะงงนิดนึง เรียนรู้นิดนึง
ใช้คำว่าต้องปร
ปรับัตัวหน่อย
บนิดนึงนะครับ
อ่า
เพราะว่ายุคสมัยนี้อะไรก็ดิจิตอล
ใช่
ใช่ไหมครับ เพียงแต่เราอาจจะคุ้นปุ่มต่างๆสวิตช์ต่างๆนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งถ้าเราอยากจะปรับแอร์นะครับ ก็มาตรงนี้
โอ้โห
ก็เรามีปุ่มตรงนี้เลยสามารถกดเข้ามาได้ทันที
อ่า
นะครับเย็นไปหนาวไปเนี่ยเราสามารถกดปรับจากตรงนี้ได้เลย
อ่า
หรือเราจะใช้คำสั่งก็ได้
อ่า
นะครับ
เครื่องเสียงให้ Bowers and Wilkins โอ้โห
Bowers and Wilkins นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง Quality นะครับ ต้องมานั่งฟังเพลงกันจริงๆนะว่า
อ่า
กำลังเสียงขับมาเนี่ยเสียงออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
ใช่ แต่ก็ถือว่า high-end อยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็ตรงด้านฝั่งนี้ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ก็จะบอกว่าเนี่ย
มันคืออะไร
ก็
ไฟเป็น ambient
ไฟเป็น LED ใช่เป็น ambient ฉะนั้นกลางคืนจะตรงนี้จะเขียนว่าเป็น
อ่า
X6
อ่า
นะครับซึ่ง
ไม่แล้วมันเป็นลูกศรนี่คืออะไร ไม่เกี่ยวตกแต่งเฉย
เป็นไม่เกี่ยวเป็นแค่ตกแต่งเฉยๆ เป็นกราฟิกของเขาเฉยๆครับซึ่งก็ปรับเปลี่ยนแสงได้
ๆอ๋อนึก ว่าเป็นไฟเลี้ยว
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนั้นน่าจะไปอยู่ข้างนอกรถมากกว่า
อ๋อ
นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนไฟให้เปลี่ยนสีได้นะครับ
อ่า
ว่าเราอยากได้ไฟสีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เปลี่ยนสีได้ ฮะ
อย่างอันนี้เรา
พวก wireless charge มีไหม
wireless charge ตัวนี้
มีป่ะ
มีครับ
มี
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีอะไรพิเศษอีกข้างในที่ต
นี่ครับ เปลี่ยนสีได้
กแต่งเพิ่มขึ้น gesture control
Gesture Control ยังมีให้อยู่เมื่อสักครู่เราสามารถ
มีป่ะ มีให้อยู่ อ่า
นี่ครับ
อ่า อันนี้
Head up Display
Head up display
ใช่ครับผม
กี่สี
Head up Display เป็น Full Color
full color เลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็
แล้วก็มีตัว Sunroof มาให้ใช่ครับ
panoramic นี่
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็น Sky Lounge
อ๋อ
นะที่พี่คุ้นๆในที่เคยอยู่ในซีรีส์7ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปิด
อ่า
กลางคืนเวลาเปิดแสงเนี่ยจุดต่างๆเนี่ยมันก็ให้อารมณ์เหมือนคล้ายๆเป็นดาว
แสง อ่า
ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามสีที่เราปรับเอาไว้
อืม
นะครับ
นะพวงมาลัยเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมทุกอย่างจริงๆอ่ะเป็นการปรับเปลี่ยนที่ให้มี ทันสมัยมากขึ้น ให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ
อ่า อ่า
up to date เพราะตอนนี้เนี่ย BMW Curved Display ก็มีอยู่แล้วในหลาย ๆ รุ่น ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ซีรีส์3ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งซีรีส์4นะครับซีรีส์ 7
อ่า ใช่ อืม
แล้วก็ภายในตรงนี้ก็คล้ายกับตัวของตัว
นะครับ
X5 ใหม่ด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็คือจะได้
อ๋อ
คอนโซลกลางนะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลหน้าแล้วก็จอ BMW Curved Display เช่นเดียวกัน
ฮะ อืม
นะครับ
ฮะ
ส่วนตัวนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ อาจจะดูสปอร์ตมากขึ้น เพราะวันรหัส 40i เนี่ย
อืม
เราใส่ตัว M Sport Exhaust System ฉะนั้นเนี่ยมันจะให้เสียงที่ออกสปอร์ตมากขึ้น
อ่า อ๋อ
เวลาเรากดคันเร่งมันก็จะเพิ่มอรรถรสเหมือนอยู่ดีๆ
อ่า
เราได้เสียงที่มันดูเป็น sport sound มากขึ้น
ฮะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเทคโนโลยี Mild Hybrid อย่างที่ผมบอก ฉะนั้นเนี่ย จะช่วยในการออกตัวรถได้สนุกมากขึ้นใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันเวลาเราใช้ความเร็วที่ใกล้หยุดเนี่ยมันก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่เครื่องยนต์ก็จะดับ
อ๋อ อ่า
นะครับก็เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับ
ประหยัดประหยัด
การใช้
เออ
พวกอัตราสิ้นเปลืองนะครับได้ดีขึ้น
ฮะ อืม
นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตตัวรถที่ ทั้งด้านหน้าและภายในเนี่ย ผมว่าในส่วนตัวของผมก็คือตรงกับยุคสมัยที่ตอนนี้เรากำลัง ใช้อยู่ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ต่อกับตัว
อ่า
My BMW App
อืม
นะครับ ซึ่งมันก็เป็น seamless connection ระหว่างมือถือกับตัวรถ เวลาเรา connect profile ของเราเข้าไปในตัวรถเนี่ยสามารถส่งพิกัดอะไรได้
อ๋อ
นะครับ เพราะทุกวันนี้ถ้าเราจะไปที่ไหนก็ตามเนี่ย บางทีเราเข้ามาบนรถเราอาจจะต้องเชื่อมต่อ
อืม
ใช่ไหมครับ อาจจะเสียเวลา
ไอโฟนอ่า
เราสามารถโยนพิกัดเข้ากับตัว map ของตัวรถให้มัน navigate ได้เลย
อ่าเออ
ก็อำนวยความสะดวกมากขึ้นในขณะเดียวกันบางทีพี่แมนเรารีบๆใช่ไหมครับ
อืม
เราอาจจะไม่แน่ใจว่าเราจะต้องไปเติมน้ำมันที่ไหนบ้าง ตัวเราสามารถดู สถานะของตัวรถได้จากมือถือ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ BMW Connected Drive เนี่ยก็มีมาสักระยะหนึ่งแล้วก็อัปเดตขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม กุญแจเปลี่ยนไหม
กุญแจทรงคล้ายๆเดิมครับผม
ไม่เดิม
แต่ก็จะเป็นตัว M Sport ต้อง
อ่า
นะครับ นี่นะครับ
นี่แจ กดปุ่มด้านข้าง
ใช่ครับ ซึ่งเรา customize ได้แล้วก็มาพร้อมกับตัว Comfort Access แบบใหม่นะครับก็คือเวลาเราอยู่เข้าใกล้ตัวรถ
เออ
เราสามารถ รถปลดล็อกให้ได้นะครับ
อ่า
ถ้าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆ
อืม
นะครับ หรือเราสามารถทำเป็น digital key ก็ได้
อ๋อ
อย่างเช่น
ใช้โทรศัพท์
เราสามารถใช้โทรศัพท์นะครับ หรือเราจะใช้การ์ดก็ได้ครับ ยกตัวอย่างอย่างอันนี้การ์ดอย่างเงี้ยนะครับ สามารถ แตะ ที่มือจับประตูฝั่งคนขับ เพื่อปลดล็อกหรือล็อกรถนะครับ
อืม
แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาวางไว้ที่แท่นแล้วกดเบรก
อ่า
กดปุ่ม start ขับรถได้เลย
มาสตาร์ทได้เลย โดยไม่ต้องมีนี่
ใช่ ทุกวันนี้ผมใช้รถผมก็ใช้การ์ดตัวนี้ ผมไม่ได้เอากุญแจออกมา
อ๋อเออ
นะครับ อันนี้สะดวก
ดี เออ
ถ้าใช้ digital key ด้วยเนี่ย พี่แมนสามารถโยนตัว digital key เนี่ยผ่าน Apple Wallet เนี่ยให้กับคนรู้จักได้ เช่นให้คนในครอบครัวเวลาเขาจะยืมรถ
อืม
นะครับ ทันทีที่เขาใช้เสร็จแล้วเขาบอกคืนรถเรียบร้อยแล้วครับพี่แมน
อืม
พี่แมนก็สามารถลบเขาออกได้ฉะนั้นเขาก็ไม่สามารถเข้ารถได้อีก
อ๋อ เออ
อันนี้สะดวกมาก ก็สามารถเพิ่ม digital key เข้าไปเนี่ย รวมกันทั้งหมดเนี่ยได้ 5 user รวมตัวเราด้วย
อ่า เออ เออ
สะดวกครับ
เออ มาดูด้านนอกนี่นะครับก็ ถือว่าเป็นเหมือนรุ่นเดิม
ครับ
นะครับด้านหลังไม่มีอะไรเปลี่ยน
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนครับ
เครื่องยนต์มีเปลี่ยนนิดนึง
ก็คือเพิ่มตัว Mild Hybrid Technology เข้ามาเท่านั้นเองครับ
มาไฮบริดเข้าไปเพิ่มแรงม้าไหม
ใช่ มาก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับผมใช่ครับผม
นิดเดียวแต่ได้ความอัตราเร่ง
ใช่อัตราเร่งที่ทันใจมากขึ้นครับ
ที่ดี นะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนจริงๆก็คือไฟหน้า
ไฟหน้านะครับ ถ้าภายนอก
แล้วก็ภายใน
แล้วก็ภายในที่ใหม่เลยทั้ง
Curve Display
ใช่ Curved Display กับตัวคอนโซลกลาง แล้วก็ตรงคอนโซลที่เป็นตัวหัวเกียร์ นะครับ
เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับราคาเป็นยังไง
ราคา อยู่ที่ 5.899 ล้านบาทครับผม อันนี้เป็นราคาที่รวม BSI Standard ก็คือคุ้มครอง 3 ปี 60,000 โลครับ
เพิ่มเข้ามาเท่าไหร่
แต่ว่าถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้าง เหมาะสมกับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสมรรถนะการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นภายในระบบดิจิตอลนะครับระบบ
ฮะ
connectivity ที่เราให้มากับตัวรถเนี่ยผมว่าในมุมของถ้าเราเป็นผู้ใช้นะครับ รถคันนี้ให้ความปลอดภัยในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถขับขี่ได้อย่างสนุกสนานครับ
อ่า ใช่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับวันนี้ผมและพี่โอภาสขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ